ดีครับดีครับ happy ดีครับก็ปกตินะครับการออกตัวแรงคืออะไรอะครับ
คือแบบ เราลงภาพคู่บ่อยอะไรอย่างเงี้ย เออหวาน
คือ ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วด้วยนะฮะแล้วก็ไม่รู้จะถ่ายรูปอะไรก็ถ่ายรูป ไม่ค่อยอยากชอบลงรูปตัวเองเท่าไหร่ก็อยากจะ
อยู่กับน้องเขาบ่อยๆสอง
ครับผมครับผมก็มีโอกาสได้เจอกันบ่อยครับครับก็ แหวนปกติครับแบบเหมือนเป็นแฟนกันก็ให้แหวนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อยังครับเดี๋ยวถ้าถึงเวลาก็ต้องบอกพี่ๆสื่อมวลชนอยู่แล้วอนาคตเนาะอนาคตเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมอ๋อก็เราก็เริ่มเพิ่งคบหากันก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูใจกันไปครับผมศึกษากันไป ครับได้เจอครับได้เจอครับ
เป็นยังไงบ้าง
ดีครับน่ารักครับครอบครัว เป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นครับครับผมง่ายๆครับผมกันเองครับผมไม่เลยนะครับเหมือน ทางหมายถึงกับทางครอบครัวใช่ไหมครับ ก็ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่เมตตานะครับทุกๆคนครับ คือทางคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอาเนี่ยครับก็ให้ความเมตตาผมด้วยครับผมนิดๆหน่อยๆครับก็ต้องจูนก็ต้องปรับกันไป ก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับก็เป็นไปไม่ได้ที่ว่าสองคนจะมาเจอกันแล้วก็จะ ไม่ได้ปรับ เข้าหากันต้องมีการปรับกันอยู่แล้วครับโอ้ก็สักพักหนึ่งครับก็ หลายเดือนอยู่แต่ไม่นานมากครับผมก็ไม่ได้นับด้วย